ชีวิตของ แม่ออนเริ่มต้นด้วยความหวังและความฝันที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นแต่โชคชะตากลับเล่นตลกจนหัวใจเธอแทบแตกสลายแม่ออนเป็นลูกสาวคนเล็กของครอบครัวชนบทที่ไม่มั่งคั่งแต่ทุกคนในบ้านก็รักและหวังดีกับเธอเมื่อแม่ออนตั้งท้องโดยไม่มีพ่อเด็กเธอกลับได้รับคำตัดสินที่หนักหน่วงและโหดร้ายที่สุดจากพ่อแม่ที่เคยรักและปกป้องเธอมาก่อนพ่อแม่ไม่เพียงแต่โกรธและอับอายพวกเขายังตัดสินใจไล่แม่ออนออกจากบ้านโดยทันทีโดยไม่มีแม้แต่โอกาสอธิบายหรือขอโอกาสแก้ตัวแม้แม่ออนจะร้องไห้สาบานว่าจะเลี้ยงลูกด้วยตัวเองและจะไม่ทิ้งความรับผิดชอบนี้ไปไหนแต่คำพูดของเธอกลับถูกปัดตกเหมือนไม่มีค่าในสายตาพ่อแม่แม่ออนถูกปล่อยให้อยู่เพียงลำพังในโลกกว้างที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและความหวาดกลัวทั้งๆที่หัวใจยังเด็กและไม่พร้อมจะสู้กับความเจ็บปวดขนาดนี้ในช่วงเวลานั้นแม่ออนได้เรียนรู้เสี้ยนที่แสนเจ็บปวดว่าคนที่ควรจะรักและปกป้องเธอกลับหันหลังใส่เธอทำให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวถูกซ้ำเติมจนแทบจะหมดหวังแต่ด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่แม่ออนมีต่อลูกในท้องทำให้เธอยืนหยัดและกล้าที่จะเผชิญทุกอย่างเธอรับจ้างทำงานทุกอย่างที่หาได้ทั้งซักผ้าขายของตามตลาดนัดและแม้กระทั่งรับจ้างทำความสะอาดบ้านเพื่อให้มีเงินพอซื้อข้าวสารและนมให้ลูกน้อยในท้องสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่แค่ความเหน็ดเหนื่อยทางร่างกายแต่เป็นการที่เธอต้องทนทุกข์ทรมานกับสายตาคนรอบข้างที่เต็มไปด้วยความสงสัยดูถูกและวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่หยุดหย่อนการถูกตัดสินทางสังคมเป็นเหมือนบ่วงที่พันรัดแม่อรไว้ไม่ให้ก้าวไปไหนได้แม้แต่เพื่อนบ้านที่เคยสนิทสนมกลับเริ่มห่างเหินและคำพูดของคนในหมู่บ้านก็กลายเป็นดาบที่ทิ่มแทงใจแม่ออนทุกวันผู้หญิงท้องไม่มีพ่อแบบนี้มันน่าอาย ทำไมไม่รู้จักเก็บตัวทำมาหากินดีๆไม่สงสารลูกหรือไงที่ต้องเกิดมาแบบนี้แม้แต่ในวันที่เธอป่วยหนักและแทบจะเดินไม่ได้ยังมีคนผ่านไปมาโดยไม่เหลียวแลมองเธอด้วยสายตาดูแคลนและไม่เคยหยุดคิดว่าความเจ็บปวดที่แท้จริงที่แม่ออนกำลังเผชิญนั้นหนักหนาสาหัสแค่ไหน แต่แม่ออนไม่เคยหยุดยอมแพ้เพราะในใจลึกๆเธอรู้ว่าเธอต้องสู้เพื่อคนที่ไม่สามารถปกป้องตัวเอง ได้ลูกชายของเธอภูมิเกิดมาพร้อมกับดวงตาที่สดใสและความใสซื่อบริสุทธิ์แม่ออนตั้งใจสอนเขาว่าความยากลำบากในชีวิตไม่ใช่คำตัดสินว่าคุณเป็นใครแต่เป็นบททดสอบที่จะทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นภูมิไม่เคยรู้เลยว่าแม่ของเขาเคยถูกตัดสินอย่างไรเขาเติบโตมากับความรักและการสอนสั่งอย่างเต็มที่แต่ก็ยังต้องเผชิญกับคำสบประมาทจากเพื่อนและคนรอบข้างที่ไม่รู้จักที่มาที่ไปของชีวิตเขา แม่อรพามย้ายจากหมู่บ้านเล็กๆไปอยู่ในตัวเมืองเพื่อหาโอกาสให้ลูกได้เรียนหนังสือและมีชีวิตที่ดีกว่าแม้ว่าจะลำบากแค่ไหนเธอก็ทำทุกอย่างให้ลูกไม่ต้องรู้สึกขาดอะไรแม้ตัวเองจะต้องอดมื้อกินมื้อต้องนอนกับพื้นหรือทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อนแต่แม่ออนก็ไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือจากใครเธอเชื่อมั่นว่าความอดทนและความเสียสละของเธอจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกชายได้และวันหนึ่งภูมิจะไม่ต้องเจอความเจ็บปวดเหมือนที่แม่เคยเจอ อย่างไรก็ตามการใช้ชีวิต โดยไม่มีความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดพวกเขาต้องเผชิญกับการเลือกปฏิบัติในโรงเรียนที่ครูบางคนไม่เชื่อว่าลูกของผู้หญิงไม่มีพ่อจะตั้งใจเรียนได้จริงๆ เด็กบางคนล้อเลียนภูมิว่าเป็นลูกกำพร้าและคนไม่มีพ่อ จนบางครั้งภูมิรู้สึกเจ็บปวด และไม่อยากไปโรงเรียนแต่แม่ออนยังคงยืนหยัดเคียงข้างลูกสอนให้ภูมิสู้ และไม่ยอมแพ้กับคำพูดเหล่านั้น วันเวลาผ่านไปแม้จะมีอุปสรรคมากมาย แต่ภูมิกลับเก่งกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด เขามีผลการเรียนที่โดดเด่น และมีความฝันอยากจะเรียนให้สูงที่สุด เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของครอบครัวให้ดีขึ้น และวันหนึ่งความฝันของแม่ออนก็กำลังจะเป็นจริงเมื่อภูมิได้รับทุนการศึกษาระดับประเทศ ที่มีการแข่งขันสูงสุดทำให้แม่อรยิ้ม ทั้งน้ำตาด้วยความภูมิใจและความรู้สึกว่าความเหนื่อยยากที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า แต่ความทรงจำเก่าๆจากครอบครัวเดิมยังคงตามหลอกหลอนแม่ออน อยู่เสมอเธอยังไม่พร้อมจะกลับไปเผชิญหน้ากับพ่อแม่ที่เคยทอดทิ้งเธอแม้ลึกๆ ในใจอยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ความเจ็บปวดและการถูกตัดสินยังคงเป็นแผลที่ต้องใช้เวลารักษา และในขณะเดียวกันแม่ออนก็เริ่มคิดถึงอนาคตของภูมิ และคำถามที่ว่าถ้าวันหนึ่งภูมิอยากจะเจอครอบครัวแท้จริงของเขาเธอควรจะทำอย่างไร เรื่องราวของแม่ออนและภูมิยังไม่จบเพียงแค่นี้ เพราะชีวิตยังมีบททดสอบและบทเรียนอีกมากมายที่รอพวกเขาอยู่ข้างหน้า หลังจากวันที่ภูมิได้รับทุนการศึกษาระดับประเทศ แม่ออนรู้สึกเหมือนได้รับลมหายใหม่ในชีวิต แต่ขณะเดียวกันความกังวลก็เข้ามาเยือนอย่างไม่หยุดหย่อน เพราะนอกจากความสำเร็จของลูกชายแล้ว เธอก็ยังต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในใจเรื่องราวในอดีตต่อที่ไม่อาจลืมเลือนบางครั้งเสียงหัวเราะของเพื่อนบ้านที่เคยเยาะเย้ยและสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย และไม่ไว้วางใจยังคงตามหลอกหลอนแม่ออนเหมือนฝันร้ายที่ไม่จบสิ้นการกลับไปบ้านเก่าที่เคยถูกขับไล่ออกมาเป็นเรื่องที่แม่ออนไม่เคยกล้าคิดถึง แต่เมื่อภูมิเริ่มโตขึ้นและเริ่มถามถึงพ่อแม่แท้จริงของเขาแม่ออนก็รู้ว่าเวลาที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงนั้นใกล้เข้ามาแล้ว ความกลัวในใจของแม่ที่เคยถูกทอดทิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้เธอเตรียมตัวสำหรับวันที่ต้องพบกับครอบครัวเดิมอีกครั้ง แม่ออนเริ่มเก็บเงินและวางแผนอย่างเงียบๆเพื่อพาภูมิกลับไปเยี่ยมบ้านที่เคยเป็นที่เกิดของเธอแม้หัวใจจะเต้นแรง และเต็มไปด้วยความหวั่นวิตกแต่เธอก็รู้ว่าการไปครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตว่าความรัก และความอดทนของเธอจะสามารถชนะใจคนที่เคยทอดทิ้งเธอได้ หรือไม่เมื่อวันนั้นมาถึงแม่ออน และภูมิเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ที่เป็นบ้านเกิด ของแม่ออนความรู้สึกในใจเต็มไปด้วยความหวังปนความกลัวเมื่อประตูบ้านเปิดออก และสายตาของพ่อแม่ที่เคยโกรธเกรี้ยวมองกลับมาอีกครั้งแม่ออน พูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ แต่มั่นคงแม่กลับมาแล้ว พร้อมกับภูมิลูกชายของแม่ ในช่วงแรกพ่อแม่ยังคงมีท่าทีแข็งกร้าวและคำพูดที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวังแต่น้ำตาของแม่ออนและภูมิที่ไหลออกมากลับเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของพวกเขาเริ่มอ่อนลงภูมิ ซึ่งเติบโตมากับความรักและความอดทนเริ่มพูดคุยและเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาและแม่อย่างชัดเจนและจริงใจทำให้บรรยากาศที่เคยตึงเครียดค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นความเข้าใจและการให้อภัยที่เริ่มก่อตัวขึ้นครอบครัวที่เคยแตกสลายเริ่มมีโอกาสที่จะรวมกันอีกครั้งแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะบาดแผลที่ถูกทิ้งไว้ยังลึกและต้องใช้เวลารักษาความเจ็บปวดและความผิดหวังไม่ได้หายไปในชั่วข้ามคืนแต่สิ่งที่แม่ออนและภูมิได้พิสูจน์คือความรักและความอดทนที่แท้จริงนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดให้กลายเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดได้ เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะเมื่อความรักในครอบครัวเริ่มก่อตัวขึ้นก็มีเรื่องราวใหม่ๆที่ทดสอบความเข้มแข็งของพวกเขารออยู่ข้างหน้าทั้งความคาดหวังของสังคมที่ยังไม่หมดไปและความท้าทายที่ภูมิจะต้องเผชิญในเส้นทางการเรียนและชีวิตที่ยังอีกยาวไกลแต่แม่ออนยังคงยืนเคียงข้างลูกชายอย่างไม่หวั่นไหวด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความหวัง